ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยครับลิงก์ของเพจผู้แปลเดี๋ยวไปไว้ใต้คลิปเลยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องใหม่ภายในช่องอย่าลืมไปดูกันนะเรื่องใหม่เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าการกลับมาเกิดใหม่สู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ นี่เป็นรวมตอน 1-25 นั้นแล้วก็ตอนนี้ภายในช่องอัพไปถึงตอนล่าสุดชนจีนเลยถึง 31 ใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูกัน แล้วก็เรื่องล่าสุดของช่องเลยเรื่องนี้ เกิดใหม่เป็นวายร้ายจอมเสเพลแห่งตระกูลขุนนาง อันนี้ใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะประมาณเกือบ3 ชั่วโมง คือถ้าเกิดคนดูกันเยอะหรือว่าชอบหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวแอดทำต่อให้มีแพลนจะทำเรื่องนี้ต่อให้อยู่เพราะเห็นคนดูชอบกันเยอะ แล้วก็เรื่องนี้แนะนำเลย อาจารย์ตัวปลอมอย่างข้าดันไร้เทียมทานซะงั้นเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะสนุกมาก ใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมดูกันโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วไปรับชมกันเลย หืม มันกำลังใช้น้ำทะเลกันการโจมตีจากปืนใหญ่อยู่ มุกเดิมอีกแล้วสินะ เร่งกำลังขับเป็น 150% เร่งกำลังขับเป็น 200% เตรียมรบพวกสัตว์อสูรทะเลว่ายเข้ามาแล้ว ลองเจอท่านี้ของฉันหน่อยเป็นไง รับไปซะ หมัดเทพสยบมัน เจ้าพวกมดปลวกหน้าโง่ การโจมตีไร้สาระจริงๆ แรงกระแทกจากหมัดถูกกระแสน้ำสลายไปจนหมดเลยขนาดหมัดของคุณชายสูยังเจาะเข้าไปไม่ได้เลยงั้นเหรอเนี่ย เท่าแก่สูบุกเข้าไปตรงๆแบบนั้นไม่ได้ผลหรอกพวกเราใช้พลังดวงดาวจนเกลี้ยงก็ยังฝ่าการป้องกันวารีของมันไม่ได้เลยต้องหาทางจัดการกับไอ้ง่ามไม้สับประหลาดนั่นก่อน เจ้าพวกมนุษย์เศษขยะบังอาจ กล้าดียังไงมาเรียกเจตจำนงสมุทรที่ท่านจักรพรรดิสมุทรประทานให้ว่าไอ้ง่ามสัตว์ประหลาดแบบนั้นกัน โอ้เฮ้ เยอะแย่แล้วพลังดวงดาวหมดเกลี้ยงเลย กองโล่ดวงดาวป้องกันไม่ทันแล้ว มังกรสวรรค์เปลวเพลิงสีม่วงงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง มันแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง นั่นมันสัตว์อสูรของเต่าแก่สูนี้ คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน โอ้โห เดินเข้ามาติดกับเองแท้ๆร่นหาที่ตาย หืม นี่แกคิดจะใช้น้ำมากักขังฉันเนี่ยนะ เห็นฉันเป็นพวกว่ายน้ำไม่เป็นหรือไง ช่างโง่เง่าจริงๆ เจ้าอยากจะลองดูหรือเปล่าล่ะว่าเจ้าจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่า เอ๋นี่มันเกิดอะไรขึ้น กำแพงนี่มันแข็งแรงมาก น้ำนี่มันแข็งอย่างกับกำแพงเมืองจนขยับไม่ได้เลยสักนิด ยามที่ไร้ซึ่งคำสั่งน้ำก็เป็นได้แค่กองทรายที่ไร้การยึดเกาะ นั่นคือเหตุผลที่แกสามารถมุดเข้าไปในน้ำได้ตามใจชอบ แต่ภายใต้คำสั่งของข้าน้ำได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วตอนนี้ถ้าแกยังคิดจะแทรกซึมเข้าไปในน้ำอีกแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป แกจะต้องมีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อนมหาสมุทรทั้งใบให้ได้ก่อน เจ้าเศษขยะเอ๋ยจงลิ้มรสความหนักอึ้งของวารีนี้ซะ รับไป หนักชะมัดเลย ฉันกำลังจะโดนบี้จนแบนแล้ว เท่าแก่สู โอ้โห ถ้าหากเป็นคนธรรมดาป่านนี้คงโดนแรงดันน้ำหลายร้อยล้านตันนี้บี้จนกระดูกแหลกเป็นผุยผงไปแล้วแต่ว่ามหาสมุทรนะมีความอดทนเหลือเฟือถึงจะทับแกให้ตายไม่ได้แต่ก็น่าจะขาดใจตายได้อยู่ดี <coughs> เจ้าคิดว่าตัวเจ้ากับปีอันมีอะไรที่ต่างกันล่ะ ข้อแตกต่างงั้นเหรอ มันเป็นสัตว์อสูรส่วนฉันเป็นคนจะมีอะไรที่ต่างไปมากกว่านี้อีกล่ะ ถ้างั้นข้าขอเปลี่ยนคำถามใหม่แล้วกัน เจ้าคิดว่าพลังของขอบเขตชะตาฟ้ากับพลังระดับ8มันต่างกันตรงไหน เปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือการโจมตีแบบไหนก็จะถูกน้ำดูดซับและสลายทิ้งไปจนหมด ต่อให้แกจะระเหยน้ำทิ้งไปได้แต่มหาสมุทรแห่งนี้ก็จะเติมมันเข้ามาไม่ได้ไม่จบสิ้นแกนะเหลือแค่รอความตายเท่านั้น เฮ้อ ปะเป็นไปได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมน้ำถึงได้กระจายตัวออกไปแบบนั้น นั่นมันหรือว่านั่นจะเป็นพลังแห่งกฎงั้นเหรอนั่นมันเป็นความสามารถที่มีแต่พวกขอบเขตชะตาฟ้าเท่านั้นที่จะอย่างรู้ได้ไม่ใช่เหรอ ขอบเขตชะตาฟ้างั้นหรือเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ คิดจะล้อเล่นงั้นเหรอ อย่าคิดที่จะมาเล่นตุกติกกับข้าเชียว โอ้ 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 แรงดึงดูดนี่มันจะมหาศาลเกินไปแล้วแทบจะเกาะเอาไว้ไม่อยู่เลย มิติพังทลายแล้วทุกคนหาที่ยึดเอาไว้ให้นั้นถ้าขืนโดนโดดเข้าไปแล้วก็มีหวังร่างแหลกเป็นผุยผงไม่เหลือซากแน่นอน นั่นมันพลังแห่งกฎบ้าอะไรกันแน่ถึงขนาดฉีกกระชากห่วงมิติได้เลยงั้นหรือ ไม่เป็นไปไม่ได้ไม่ โถ่ไว้มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ด้วยระดับของฉันในตอนนี้ทำได้แค่ฉีกมิติได้เพียงไม่กี่วินาทีเองงั้นเหรอ สัตว์อสูรระดับราชาของพวกเผ่าทะเลที่ตอนพวกเราระดับตำนานจนเข้าตาจนกลับโดนเขาจัดการลงได้ง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยเนาะ เจ้าเด็กสูผิงคนนี้ไปบรรลุขอบเขตชะตาฟ้าตั้งแต่เมื่อไรกันแน่มองไม่ออกเลยว่าพื้นฐานพลังของเขาไปไกลถึงขั้นไหนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ กลิ่นไอพลังนี้แข็งแกร่งชะมัดต้องเป็นสัตว์อสูรระดับที่สูงยิ่งกว่าเดิมแน่ๆ นึกไม่ถึงเลยว่าพวกมนุษย์จะมีคนบรรลุขอบเขตชะตาฟ้าเพิ่มขึ้นมาอีก หากไม่กำจัดเจ้านี่ทิ้งซะวันหน้าต้องกลายเป็นตัวปัญหาใหญ่แน่ ฮะ แล้วนี่แกเป็นใครอีกเนี่ย แกก็เป็นเพียงแค่พวกมดปลวกที่กำลังจะตายเท่านั้นละ ยังแกมีสิทธิ์มาถามชื่อของข้าด้วยงั้นเหรอ สัตว์อสูรร้อยสองหัวที่มีกลิ่นอายพลังน่าเกรงขามขนาดนี้หรือว่าจะเป็นหนึ่งในสี่จตุราชาตามตำนานสารเออ